สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ โดยการพยากรณ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม สถานะนะคะ ก็คือ สำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรนะคะไพ่ประจำตัวคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ มองว่าชาวราศีมังกรเนี่ยแม้ว่าตัวคุณจะโสดอยู่ก็จริงนะแต่ถ้าทางว่าอาจจะมีคนเก่าๆคนในอดีตนะติดต่อกลับมานะคะมีโอกาสได้ข่าวอะไรบางอย่างนะคะจากคนที่เคยมีสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็น connection เก่าๆอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะและบางคนนะคะอาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีความสนใจใครสักคนเนี่ย นะคะที่เขาอาจจะค่อนข้างมีฐานะนะคะหรือว่ามี status บางอย่างในสังคมที่มันสูงกว่าคุณมากๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าคุณจะค่อนข้างเหมือนแบบ สายตาคุณจะจับจ้องแต่เขาเลยนะคะคุณแทบไม่สนใจคนอื่นเลยก็แบบทั้งทั้งทั้งคนที่มาปัจจุบันหรือว่าคนไหนก็ตามนะคะ อืมโอเคถามว่าแล้วความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นยังไงนะคะอาจารย์มองว่าแม้ว่าคุณจะมีใจให้กับใครสักคนอยู่ในโมเมนต์เนี้ยแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เป็นสำเรื่องสำคัญของคุณน่ะน่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะขโมยเวลาคุณไปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะถามว่าจะมีโอกาสที่จะอาจจะมีคนอื่นเข้ามา มาจีบคุณอะไรเพิ่มเติมจากคนที่อยู่ในใจไหมนะคะมันเป็นลักษณะของคนที่แบบเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ไกลๆซะมากกว่าแล้วก็คือเขาแค่รู้สึกดีเฉยๆอะแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะติดต่อมานะคะหรือว่าไม่กล้าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเพราะว่าดูดูเองดูดูลักษณะของวัยหรือเรื่องของแบบบุคลิกภาพแล้วอะ เขาอาจจะตีความว่าตัวเองอะแหมแบบเหมือนเขาด้อยกว่าเราอะนะคะหรือว่าเขาเด็กกว่านะคะแล้วทีนี้คุณก็มีท่าทีที่ค่อนข้างแบบเอาจริงเอาจังอะเนาะเขาก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยนะคะ ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรคนโสดชาวราศีมังกรนะคะคุณได้ไพ่ older woman นะคะ dealing all relationship with an older woman นะคะอืมต่อต่อยนะคะ slowly but surely getting ahead นะ สองใบนี้นะคะบอกว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้บางทีคุณก็ทำตัวแบบเหมือน แหมโอสคูไปหรือบางทีก็เอาจริงเอาจังเกินไปนะคะ เออ จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะกำลังรักใครชอบใครหรือไม่อะไรใดๆก็ตามทีอ่ะไพ่อยากบอกว่าให้คุณใช้เวลาในการดูใจเขานะคะให้นานๆนิดนึงเรื่องดีๆอ่ะมันมาแน่มันมาชัวร์แหละเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็พยายามทำตัวให้มันมีความสดชื่นอยู่กับปัจจุบันนะคะอย่าทำตัวเหมือนสาวแก่ older woman อันนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะอาจารย์มองว่ามันงั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไอ้ท่าทีที่แบบค่อนข้าง ค่อนข้างเฉยๆหรือว่าค่อนข้างแบบแก่ๆทำทีแบบจริงเอาจริงเอาจังมากเกินไปของเราอ่ะบางครั้งมันก็เหมือนเป็นป้ายไล่เด็กๆหรือว่าป้ายไล่คนที่แบบคนที่เขาสนใจเราออกไปได้เหมือนกันนะอืม โอเคต่อมานะคะสำหรับ status นะของคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่ประจำตัวคุณนะคะเก้าเหรียญ Nine of Pentacles นะคะแล้วก็ ดูทรงว่าถ้าหากว่าเป็นเดือนนี้เนี่ยดูท่าทางคุณกำลังใช้เวลาหมกมุ่นไปกับการทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็จะสนใจกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของความมั่นคงนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะค่อนข้างเหงาเหงานิดนึงอะยังไงก็ไม่รู้อะคือคล้ายๆมันก็กึ่งๆว่าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะแต่ว่ามันก็มีความเหงาเจือปนในบางทีที่เวลาอยู่คนเดียวคุณอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลากับแฟนหรือใช้เวลาด้วยกันมากนักนะ อันนี้ต้องดูนิดนึงนะคะมันพอมันเป็นไพ่ Empress ทับตัวขึ้นมาแบบนี้แฟนเราหรือว่าคนที่เราคบอยู่อะช่วงนี้เขาอาจจะ เขาอาจจะมีคนเข้าหาพูดจริงเลยเพราะว่าไพ่ใบกลางที่มันเป็นเรื่องของสถานการณ์นะมันเป็น Seven of Swords เจ็ดดาบ เตือนชาวราศีมังกรที่มัวแต่ทำงานหรือมัวแต่ใส่ใจเรื่องการเงินเนี่ยนะคะให้ลองกลับไป พัฒนาความสัมพันธ์กับแฟนหรือว่ากลับไปใส่ใจคนรักบ้าง มันมีโอกาสว่าเขาอาจจะมีคนอื่นๆนะคะที่สนใจเขาเหมือนกันเนี่ยเข้ามาในชีวิตเขาในระยะนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะค่อนข้างถูกสเปคแฟนคุณเลยทีเดียวนะคะดังนั้นถ้ายัง ยังอยากจะได้แฟนไว้ยังไม่อยากจะเสียไปให้คนอื่นก็ แบ่งเวลาไปใส่ใจเรื่องของความรักให้มากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยไพ่เจ็ดดาบแบบนี้มันก็ปฏิเสธเหตุเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่อาจจะมีคนที่แบบมีคู่อยู่แล้วเนาะมีแฟนอยู่แล้วเรียบร้อยมีแฟนมีใครชัดเจนเงี้ยเข้ามาจีบคุณเข้ามาอ่อยคุณได้เช่นกันนะคะ มาดูซิว่าไพ่คำแนะนำนะคะอยากจะบอกอะไร Barrel นะคะ you feel something is lacking in your life perhaps love money or goals นะคะแล้วก็ crack up uh dissatisfaction with life นะคะดูเหมือนว่าบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกของคุณมันออกไปในแนวแบบคล้ายๆสิ้นหวังยังไงก็ไม่รู้อ่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ความรักมันไม่หวานนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้แล้วด้วยซ้ำไปว่าแฟนคุณน่ะมีคนอื่นมาชอบ แล้วก็ถ้าทางแฟนคุณอาจจะให้ใจคนอื่นไปแล้วด้วยซ้ำคุณเลยรู้สึกเหมือนกับว่า พอมันไม่ได้ถูกเติมเต็มในเรื่องของความรักอะคุณเลยไปสนใจในเรื่องการงานในเรื่องของการหาเงินซะมากกว่านะคะ ไพ่สองใบนี้จะบอกว่าเป็นคำแนะนำเหรอ มันก็เหมือนไม่เชิงคำแนะนำซะทีเดียวนะคะ มันเป็นการเล่าเรื่องของความรู้สึกคุณซะมากกว่า อยากเปิดเพิ่มอะดูซิว่าไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรเราอีก อืม Money Path นะคะ A path with money is waiting for you to find it ดูเหมือนว่าสิ่งที่จะมาฮีลใจคุณได้นะโมเมนต์เนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ความรักแล้วล่ะ ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาแบบกับแฟนจนกระทั่งมันไปไม่ไหวอะสิ่งเดียวที่มันเหมือนมันจะพยุงความรู้สึกไว้ของคุณไว้ได้อะก็คือเรื่องของการหาเงินหรือเรื่องของการแบบเรื่องของการทำงานให้มันแบบสำเร็จอะนะคะ อืม นะ ก็พยายามไปก็แล้วกันนะคะ อือฮึ โอเค มาต่อกันที่status ของคนที่มีคนคุยนะคะ ชาวราศีมังกรที่มีคนคุย ตัวคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ Five of Cups นะคะ แล้วก็ฝั่งคนคุยของคุณเป็น Two of Wands นะคะ เดือนนี้นะคะ หรืออาจจะก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำชาวราศีมังกรอาจจะพบว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขาไปคุยกับคนอื่นเพิ่ม หรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว หรือว่าเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว ช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ไปเห็นไปรับรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึก feel คือมันจิตตกมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะแบบไปรับทราบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเขายังคงให้ความสำคัญกับคนอื่นๆ หรือว่ากับตัวจริงในชีวิตเขาอยู่นะ เห็นเขาโพสต์รูปโพสต์ story อะไรกันที่ไปทำกิจกรรมหรือ activity บางอย่างที่คุณเคยชวนแต่เขาไม่ไป แต่เขาเลือกที่จะไปกับคนอื่นแทนเนี่ยแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกแย่ รู้สึกแพ้ รู้สึกโดนทิ้งอะนะคะ ถ้ามีการรับปากอะไรกันไว้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเทคุณ แล้วเขาก็เลือกที่จะไปกับคนอื่นนะคะนะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ไพ่จบของสถานการณ์อ่ะมันเป็นหนึ่งถ้วย เรามองว่าต่อให้ต่อให้เขาทำอะไรที่มันไม่โอเคกับคุณมาขนาดนี้แต่คุณก็ยังคงไม่ไปไหนนะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยใบนี้มันยังบอกถึงเรื่องของความรักที่มันยังเหลืออยู่ ความรู้สึกผูกพันที่มันที่มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ คุณยังรออย่างมีความหวังอยู่เสมอว่า เอ้ย สักวันหนึ่งอ่ะเขาอ่ะจะกลับมาให้ความสำคัญกับคุณอีกนะ ทีนี้ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรนะคะ Caterpillar นะคะ Things will not always be this way a change is coming นะคะ แล้วก็ Elephant นะคะ A long journey either physical or mental will leave you wiser at the end สองใบนี้เขาอะมาเตือนคุณแล้วนะคะว่าสถานการณ์ต่างๆอะตอนนี้มันจะได้เห็นแล้วล่ะว่าอะไรๆอะมันไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันกำลังจะมาถึงแล้วนะคะและไม่ว่าคุณคุณจะคุยกับคนคนนี้นะคะหรือว่ารู้จักกับคนคนนี้มายาวนานขนาดไหนยังไงก็ตามทีอะสุดท้ายอะมันก็จะมันก็จะจบแล้วมันก็จะจากกันด้วยดีอะอืมหรือจะดีหรือจะไม่ดีอะไรยังไงก็ตามแต่สุดท้ายมันจะทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้เป็นบทเรียนที่ดีให้คุณนะเสมอนะคะไพ่กำลังบอกว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้คุณรับรู้แล้วว่ามันไปต่อไม่ไหวอะบางทีก็อาจจะต้องเป็นคุณนะที่ต้องเลือกที่จะปล่อยมือตั้งแต่ตอนนี้เพื่อให้เราอะไม่เจ็บไปมากกว่าเดิมนะคะโอเคความรักชาวราศีมังกรเป็นจุดที่อาจจะต้องแบบระมัดระวังหรือจุดที่เราอาจจะต้องแบบนะรักษาใจของตัวเองให้มากๆนิดนึงในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะไม่ว่าคุณจะมี status ไหนก็ตามทีนะคะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับความรักชาวมังกรนะคะก็ใครมีอะไรจะปรึกษาหรือจะมีดูดวงอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย